บ้านทรงจั่วขนาด 5 เมตรคูณ 3 เมตร 20 มาพร้อมกับระเบียงขนาด 3 เมตร 50 คูณ 3 เมตร โครงสร้างบ้านทำจากเหล็กกัลวาไนซ์มีความแข็งแรงทนทานไม่เป็นสนิม ด้านข้างบ้านมีระเบียงขนาดเมตร50คูณเมตร50 สามารถปรับเปลี่ยนเป็นพื้นที่ทำครัวได้ ด้านหลังเป็นห้องน้ำขนาดเมตร50คูณเมตร50 ตัวผนังทำจากสมาร์ทบอร์ดลายเซาะร่องทาด้วยสี TOA รหัส AG 2004 ตัดด้วยโครงเหล็กสีขาว หน้าต่างเป็นอลูมิเนียมสั่งตัดลายเส้นขนาดเมตร50คูณเมตร20 เสริมด้วยเหล็กดัดเพื่อความปลอดภัย ตัวพื้นระเบียงทาด้วยสี TOA รหัส R292 ม้านั่งทั้งสองชิ้นมีขนาดเมตร50 มาพร้อมกับโต๊ะวางอาหาร หลังคาบ้านทำจากวัสดุซิงเกิลรูฟป้องกันเสียงฝนตกได้ดี ประตูบ้านทำจากวัสดุ UPVC ทนแดดและทนฝน ภายในบ้านมีขนาด 3 เมตร50คูณ 3 เมตร เพดานเป็นฝ้าฉาบเรียบ พื้นทำจากวัสดุ UPVC ทนแดดทนฝนปลวกไม่กิน ผนังภายในทำจากสมาร์ทบอร์ดแข็งแรงไม่เป็นเชื้อรา ภายในห้องน้ำปูกระเบื้องแบบเต็มผนัง มีพัดลมดูดอากาศและสุขภัณฑ์พร้อมใช้งาน ห้องน้ำถูกออกแบบให้มีประตูสองทาง เหมาะสำหรับรับแขกเพื่อไม่ให้รบกวนคนที่อยู่ในบ้าน สนใจติดต่อบ้านน็อคดาวน์ Easy Home ประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ 092 962 6697